สวัสดีค่ะ อุ๊ย นอนลงแล้ว สวัสดีพี่ๆครอบครัวน้องมินนี่ทุกๆท่านเลยนะคะ อันนี้ก็ อุ๊ย เป็นเวลาประมาณสามทุ่มนะคะ ลุกนอนลุกนอนอยู่นี่แหละค่ะ ดูค่ะ ดูเอาเถิดค่ะพี่ๆ ดูเอานะคะ เล่นทราย น้องนิกพูดดังมากไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเขาจะรู้ เป็นยังไงบ้างคะ ห่วงเล่นก็ห่วง อยากนอนก็อยากนอนนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ลุกกลิ้งไปกลิ้งมากลับไปกลับมาก็ มาจบที่ท่านี้นะคะ นี่เป็นคืนที่สองของน้องมินนี่นะคะ คืนแรกน้องนิกไม่ได้ถ่ายให้ดู เพราะว่าเขาเขาหลับไปแป๊บเดียวนะคะ อันนี้เป็นคืนที่สองก็หลับสบายเลยนะคะ ด้วยความที่ได้นอนกับคุณพ่อสีดอแสนสุขนะคะ ก็โล่งใจสบายใจเลยนะคะ ไม่กังวล ไม่กลัวอะไรนะคะ ก็ถือว่านอนเร็วนะคะ นอนเร็ว เขาจะประมาณแบบกลิ้งเล่น นอนเล่นประมาณช่วงสองทุ่มครึ่งนะคะ ช่วงสองทุ่มครึ่ง แล้วก็แบบเริ่มจะไม่ไหวง่วงนอนไม่ไหวอะค่ะ ตอนเกือบสามทุ่มนะคะ พ่อแสนสุขก็ยังไม่นอนนะคะ ยังไม่นอนเลย จะได้ยินเสียงแป๋วแหววตดด้วยนะคะ พี่ๆต้องฟังดีๆนะ ไม่รู้ว่ามันจะแบบชัดไหมเนาะ นี่ก็พ่อแสนสุขนะคะ พ่อแสนสุขเพิ่งมาเอ่อนอนที่นี่ครั้งแรกก็จะตื่นเต้นประมาณนี้นะคะ แปลกที่นะคะ แป๋วแหวนอน ก็คือแบบนอนไม่ ไม่ ไม่ได้สนพ่อเลยนะคะ เนี่ยค่ะ น้องนิกขอถ่ายจากมุมข้างบนบ้านนะคะ ไม่ขอเข้าไปถ่ายใกล้เพราะว่าเอ่อเมื่อคืนลูกสาวนอนน้อยนะคะ ก็เลยอ่ะวันนี้อยากให้เขาพักผ่อนอย่างเต็มที่ก็เลยแอบถ่ายจากข้างหน้าต่างนะคะ พี่ๆ กินอิ่มมากเลยนะคะ ทุกค่ำคืนอย่างแน่นอน มีเป็นสับปะรด มีเป็นหญ้าแล้วก็ต้นถ่อนนะคะ วันนี้โชคดีได้กินต้นกล้วยด้วยนะคะ นี่ แต่ว่าก็แปรแววก็จะกินเหลือประมาณขนาดนี้แหละนะคะ พี่ๆ บรรยากาศดีนะคะ ช่วงกลางคืน นี่เห็นไหมเอ่ย ดูค่ะ ดูค่ะ <laughs> ขออนุญาตชี้ให้ดูนะคะ ก็นอนประมาณนี้นะคะ หลายๆท่านสงสัยช้างเขานอนแบบไหน เขานอนแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไว้นานๆกว่านี้เขาชินที่นี่ ชินกับทุกอย่างนะคะ เดินไปถ่ายเวลาเขานอนใกล้ๆได้ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ชมนะคะ แต่ว่านี่ก็เอาไกลๆก่อนเนาะพี่ๆ ค่อยเป็นค่อยไปกันนะคะ นี่ เอ่อ ถ่ายตอนกลางคืนก็อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ พี่ๆ ต้องขออภัยด้วยนะคะ อืม หลับลึกอยู่นะคะ หลับลึกเลยเพราะว่าวันนี้พี่ตูบก็หอนก็เห่ากันพอสมควรนะคะ แต่ว่าแป๋วแหววไม่ ไม่สนนะคะ หนูง่วง <laughs> เนี่ยดูพ่อสีดอแสนสุขนะคะ ก็กำลังคิดแหละ เอ๊ะ ที่ไหนเนาะ ที่ไหนเนาะ <laughs> ฉันมาทำอะไรที่นี่ อย่างเงี้ยค่ะ <laughs> แต่ก็เดี๋ยวก็ชินนะคะ เดี๋ยวก็รู้ ส่วนมากพ่อแสนสุขจะ จะยืนหลับด้วยนะคะ ยืนหลับ วันแรกวันนี้น้องนิกก็ทายเลยว่าพ่อน่าจะยืนหลับอย่างแน่นอนนะคะ เนี่ย ถ้าเขาได้แบบนิ่งๆหน่อย นิ่งๆหน่อยก็จะแบบเออ หลับ สามารถยืนหลับได้นะคะ แต่แป๋วแหววยืนหลับไม่ไหวนะคะ ขอนอนเลย <laughs> ขอแบบยืนไม่ไหว หนูขอนอนเลยนะพ่อ เนอะค่ะ ขนาดนอนยังพับเพียบเลยค่ะพี่ๆ ดูขาหลังเขานะคะ เห็นไหมเอ่ย ขาหลังพับเพียบ ขาหน้าข้างบนเขาพ้อยขาอยู่ค่ะ พี่ๆ เห็นชัดไหมคะ <laughs> ถ้านอนก็คือแบบ อืม ธรรมดาโลกไม่จำอีกแล้วเนาะ <laughs> ดูค่ะ พ้อยขาหน้าพับเพียบขาหลัง เอาสิลูกสาว นี่ โอ้ย ขออภัยด้วยค่ะพี่ๆ กดผิด ถ่ายจากมุมบนบ้านนะคะ ก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ ไม่กล้าลงไปถ่ายใกล้นะคะ กลัวลูกตื่น อยากให้เขานอนอย่างเต็มที่นะคะ เต็มที่ ตื่นขึ้นมาก็จะได้สดชื่นด้วยนะคะ อันนี้ขอถ่ายให้ชมแบบเห็นพ่อแสนสุขด้วยนะคะ ให้ดูไว้ช่วงกลางคืนเด็กๆทำอะไรอยู่นะคะ เรามาแอบดูเด็กๆกันเนาะ เอ่อ หลายๆท่านอาจจะสงสัยนะคะ แม่นิกทำไมไม่เสียบไฟตรงโรงช้าง ไฟสี เอ่อ ส้มๆ ไฟไล่ยุงนะคะ พอดีว่าช่วงนี้พายุเข้านะคะ พี่ๆ ช่วงนี้พายุเข้าเนาะ น้องนิกก็ เอ่อ ขอยังไม่เสียบไฟนะคะ ขอเซฟตัวลูกๆก่อนเนาะ เราก็ เอ่อ กันไว้ดีกว่าแก้นะคะ เซฟไว้ก่อนนะคะ ที่เห็นไฟอยู่สว่างอยู่ก็คือแสงไฟโซลาร์เซลล์นะคะ ไฟโซลาร์เซลล์ติดอยู่สองหลอดนะคะ สองหลอด โอ้ พ่อแสนสุขตีหางแรงจัง อืม จะชนเสาไม่ได้นะพ่อ จะขุดเสาออกมาไม่ได้นะ จะยกเสาออกมาไม่ได้นะน่ะ ก็จะแบบ อืม แปลกที่นะคะ แล้วก็ เอ่อ บ้านของพ่อแสนสุขก็จะมี เขาจะขุดตอมอนะคะ เขาจะขุดตอมอ เพราะว่าคุณปู่จะขุดตอมอให้เนาะ แต่มาที่นี่ก็เป็นเสาหลักนะคะ เสาหลัก เดี๋ยวในอนาคตนะคะ น้องนิกก็ แพลนว่าจะขุดตอมออีกหนึ่งที่นะคะ ไว้ให้คุณพ่อสีดอแสนสุข หรือไม่ก็เป็นคุณตานะคะ หรือไม่ก็จะเป็นแม่โดอย่างเงี้ยค่ะ วันไหนที่สลับกันมานอนกับแป๋วแหววนะคะ ก็จะพยายามค่อยๆปรับกันไปนะคะ เอ่อ พ่อแสนสุขมานอนบ้าง แม่โดมานอนบ้าง คุณตามานอนบ้างนะคะ ให้เขาแบบ ให้เขาชิน ให้เขา เอ่อ รู้กันทุกเชือกนะคะ เออ เนี่ย พ่อนะ แม่นะ คุณตานะ อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะสอนให้อยู่ด้วยกัน สอนให้รักกันอย่างนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ด้วยความที่แป๋วแหววเขาติดพ่อแสนสุขมากกว่าใครๆเลยนะคะ <laughs> ก็เลยต้องให้คุณพ่อแสนสุขมาอยู่กับแป๋วแหววก่อนนะคะ ถ้าอย่างนั้นเขาจะไม่กินไม่นอน ไม่กินไม่นอนเลยนะคะ ไม่กินในที่นี้ก็คือว่า จากที่กินแบบเต็มสิบก็จะเหลือประมาณสามสี่อย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนที่พ่อเขามาเนี่ย โอ้ สิบสิบสิบเลยนะคะ พี่ๆ คุณพ่อสีดอแสนสุขเนี่ยไม่ใช่พ่อที่แท้จริงของเขานะคะ เป็นคุณพ่อบุญธรรมนะคะ ช่วยดูแลช่วย เอ่อ เป็นทั้งพ่อทั้งพี่ทั้งเพื่อน คือเป็นทุกอย่างให้แป๋วแหววนะคะ หลังจากที่หย่านมแม่เนาะนะคะ ด้วยความที่แป๋วแหววเขาอยู่แต่กับแม่กับน้ามาก่อนนะคะ อยู่แต่กับช้างพังเพศเมีย แล้วก็ได้มาอยู่ที่นี่ มีพ่อแสนสุขนะคะ มีคุณตาแสนดี อ่า เติมเต็มในสิ่งที่เขาขาดหายนะคะ ในสิ่งที่เขา อ่า ไม่เคยมีมาก่อนนะคะ เขาก็เลยจะรู้สึกกับ อ่า คุณพ่อสีดอแสนสุขเนี่ยเป็นพิเศษหน่อยนะคะ อันนี้สังเกตได้ชัดเลยนะคะ พี่ๆ อะไรที่เขาไม่ค่อยทำกับแม่โด แต่เขาทำกับพ่อแสนสุขอย่างเงี้ยค่ะ มุดท้อง เอ่อ มุดใต้คาง เล่นแบบ เล่นแบบ <laughs> บางทีก็เล่นแบบรุ่นเดียวกันเลยนะคะ พี่ๆ นะคะ แล้วพ่อแสนสุขก็ไม่เคยทำร้ายลูกเลยนะคะ รักและเอ็นดูลูกมากๆนะคะ นี่ นอนแบบนี้เลยนะคะ วันนี้ขอถ่ายแบบเป็นกล้องวงจรให้พี่ๆชมเลยนะคะ <laughs> อ่าก็จะพยายามอัปเดตให้พี่ๆชมเรื่อยๆนะคะ นอนยังไงพ่อพ่อแสนสุขเวลานอนนอนยังไงนะคะ วันนี้มาชมแป๋วแหววกันก่อนเนาะนี่ อากาศก็ดีด้วยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย อากาศก็ดีดีเลยนะคะ เย็นๆ ถามว่ามียุงไหมก็ต้องมีอยู่แล้วนะคะ พี่ๆทุกพื้นที่อยู่แล้ว แต่ว่าเขาก็จะมีวิธีไล่ยุงของเขานะคะโกยดินมาไว้บนหลังอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นการไล่ยุงให้เขาได้อย่างดีเลยนะคะ โอ้นอนหลับสนิทจริงๆลูกสาว แล้วค่ะ หลับสนิทจริงอะไรจริงนะคะ โอเคค่ะ พี่ๆยังไงก็วันนี้นะคะน้องนิกก็ขอให้พี่ๆครอบครัวน้องมินนี่ทุกๆท่านเลยนะคะ หลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์นะคะ ผิดพลาดประการใดนะคะ น้องนิกก็ต้องขออภัยพี่ๆทุกๆท่านมาณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้แป๋วแหววด้วยนะคะ ซูมให้ดูก่อนจะบ๊ายบายกัน good night กันในวันนี้นะคะ take care ทุกๆท่านเลยนะคะ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ พี่ๆ เวลาน้องนิกไลฟ์สดจะได้แจ้งเตือนนะคะ อ่าเนาะสำหรับวันนี้ฝันดีราตรีส